อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
อู้เถิงงานนะครับของธนาคารแห่งประเทศไทยตี้เปิ้นจัดกั๋น ตี้แล้วมันจัดตี้ขอนแก่น มันก็
เจ้า
เฮากะถ้าเหมือนกั๋นว่า เอ๊ะ จะมาเจียงใหม่บ่าใดนะครับ บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นมาตี้เจียงใหม่แล้ว ในงานเปิ้นมีอะหยังกั๋นพ่อง จัดกั๋นตี้ไหน วันไหนอย่างใด น่าสนใจ๋ขนาดเลยนะครับ จะได้มาอู้จ๋าเถิงรายละเอียดของก๋านจัดงานรู้ทันปากท้องกับตลาดหลักทรัพย์ออนทัวร์จังหวัดเจียงใหม่กับผู้ร่วมรายการในวันนี้ คุณชนินทร์ เพชรไทยนะครับ รองผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคเหนือ ท่านรองสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีคุณออมครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊านี้ตี้ภาคเหนือเจ้า
ครับผม
อย่างตี้เฮาฮู้กั๋นว่าคือเคยไปจัดตี้ขอนแก่นมาแล้ว
ใช่ครับ
เจ้า เฮามีตี้มาตี้ไปของก๋านจัดกิจกรรมนี้อย่างใดพ่องเจ้า
รู้ทันปากท้องออนทัวร์เนี่ยนะครับเป็นความร่วมมือของสองหน่วยงานนะครับ
ครับ
ของกระทรวงการคลังนะครับ ก็คือตลาดหลักทรัพย์กับแบงก์ชาตินะครับ ซึ่งทำความร่วมมือร่วมกันนะครับ เรามาจัดทั้งสามภาคเลย
ครับ
โดยแบงก์ชาติก็จะมีสามภาค เหนือ อีสาน ใต้นะครับ
ครับ
ของเราเป็นที่ที่สองนะครับ เริ่มแรกก็คือตลาดหลักทรัพย์อ่ะ เขาทำเป็นเทคนิคแล้วก็วิธีการในการแก้ไขปัญหาเรื่องการเงิน ทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ นะครับ เผยแพร่นะครับ
ครับ
และได้รับความนิยม เพราะฉะนั้นเขาก็เลยออกมาออนทัวร์ ก็คือออนไซต์ตามจังหวัดต่างๆ นะครับของ
อ๋อ
ครับ
เริ่มต้นตี้ก๋านเผยแพร่จากคลิปอย่างเดียว
ใช่ครับ ก่อน ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ คลิปหั้นมีเนื้อหาสาระสำคัญจะใดครับ
มีเทคนิคการแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้ การวางแผนทางการเงินนะครับ
อ๋อ
ครับ ซึ่งตลาดหลักทรัพย์เขาทำมานะครับครับผม
ครับ ก็คือเผยแพร่ในช่องตางของเพจของตลาดหลักทรัพย์
ใช่ครับ
อ๋อ ใช่ ครับ เป๋นเพจอย่างอี้ พอเป๋นคลิปขึ้นมาเสร็จแล้ว
ใช่ ใช่
คนก็เลยแบบ อยากสนใจ๋ อยากจะมาอู้เถิงรายละเอียดอย่างอี้นะครับกูรู
ใช่ครับ ครับ
กูรูตี้ด้านเรื่องของก๋านบริหารจัดก๋านหนี้ ใช่ อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป๋นประโยชน์
เจ้า
พอเป๋นคลิปอย่างเดียวเนี่ย มันบ่ได้สื่อสารสองช่องทางเนาะ ท่านรองเนาะ มันบ่ได้ตอบโต้กั๋น ถูกครับ เฮาก็เลยจัดเป๋นออนทัวร์
ใช่ครับ
ขอนแก่นนี่ก็คือได้ก๋านฮับ ก๋านตอบฮับเป๋นจาใดครับ ขอนแก่น
จากที่สอบถามมาก็ ครับ ได้รับความตอบรับอย่างดีนะครับ
ครับ
มีคนร่วมประมาณ 80 ท่านนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับ ในงาน ครับผม
เจ้า
ครับ กำนี้ก็จะเป๋นตางของ
ของเจียงใหม่
เฮากั๋นพ่อง
เจียงใหม่ครับ
ของภาคเหนือเฮากั๋นพ่อง
ครับ
เจ้า
กำหนดจัดวันไหนกะครับ ท่านรองครับ
พรุ่งนี้เลยครับ
โอ้
วันที่ 7 นะครับ ที่แบงก์ชาติเชียงใหม่นะครับ
ครับ
8 โมงถึงประมาณบ่ายโมง เพราะว่าเรามีเลี้ยงอาหารด้วยนะครับ ครับผม
เข้าไปตี้แบงก์ชาติได้เลย
แบงก์ชาติภาคเหนือเลยครับ
ใจ้บริเวณอาคาร ใจ้ตึกไหนจาใดกั๋นครับ
อาคารสวัสดิสงเคราะห์ อาคารด้านหลังนะครับครับผม
ครับ
ครับ
เจ้า
อ๋อ ถ้าขับรถเข้ามาตี้แบงก์ชาติ
อาคารที่
บอกเจ้าหน้าที่
ครับ
บอกว่าจะมาร่วมงานนี้อี้มันก็แล้วก็
ใช่ อาคาร
2 ขับรถอ้อมไปตังหลัง
ครับ
อ๋อ
เจ้า กิจกรรมภายในงานนี้มีอะหยังพ่องเจ้า
กิจกรรมก็จะมีบรรยายก่อนนะครับบรรยายโดยท่านกูรูแก้หนี้นะครับ
เจ้า
หาคำตอบเรื่องการเงินกับกูรูปลดหนี้นะครับ
อ๋อ
คุณสาธิตเนี่ยนะครับ
เจ้า
แล้วก็จะมีของแบงก์ชาติเอง เป็นเรื่องรู้สิทธิของผู้ใช้บริการทางการเงินนะครับ
ครับ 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 เล่าหื้อฟังได้ก่อครับว่าอะหยังตี้เฮาถึงเลือกคุณสาธิตมาเป๋นวิทยากรบรรยายหื้อเฮาได้ฟังครับ ต้านรองครับ
ของคุณสาธิตเนี่ยเขามีฉายาว่าอาแปะกูรูปลดหนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งทำคลิปต่างๆ อย่างที่ผมเรียนไว้ให้ทราบอะครับว่าท่านมีคลิปต่างๆ
เจ้า
มากมาย แล้วก็มีคนสนใจมากนะครับ
ครับ
ก็เลยอยากเอาตัวเป็นๆ มาบรรยายให้พวกเราฟังบ้างนะครับผม
อ๋อ เปิ้นก็จะบรรยายเรื่องของก๋านปลดหนี้อี้เลยก่อครับ
มีทั้งเรื่องการบริหารจัดการเงินนะครับ ครับ แล้วก็เรื่องการแก้หนี้ด้วยนะครับ
อ๋อ
ครับผม
ถ้าอย่างอี้คนตี้จะไปฟังคุณสาธิตเนี่ยครับ ผมว่าทุกคนเป๋นหนี้เหมือนกั๋นตึงมนุษย์เงินเดือน
ครับผม
ตึงปี้น้องประชาชน เกษตรกร ป้อก๊าแม่ก๊าอย่างเอี้ยครับ
ครับ
สามารถไปฟังคุณสาธิตได้เลยก่อครับ หรือว่าอย่างใดครับ
เรามีลงทะเบียนล่วงหน้านิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เจ้า
มี QR code ให้นะครับ ในการลงทะเบียนนะครับ
เจ้า
ครับ
ผม เดี๋ยวเราจะฝากลิงก์ไว้ข้างใต้นี้แล้วกันนะครับ
ครับ ผม เดี๋ยวทีมงานขึ้นลิงก์ไว้เลยนะครับ ครับ เพื่อตี้จะได้ลงทะเบียนวันนี้ได้เลยเนาะ
ครับผม
บ่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกั๋นครับ
ไม่มีครับ ฟรีครับ
ครับ พอลงทะเบียนเสร็จวันพูก
ครับ
ก็ไปตี้แบงก์ชาติได้เลย
ใช่ครับ
อันนั้นเป๋นวิทยากรท่านแรกก็คือคุณสาธิต
ใช่ครับ
เรื่องของกูรูปลดหนี้ อ่ะ ใผเป๋นหนี้ หนี้นอกระบบ หนี้ในระบบ อะหยังก็แล้วแต่ ก็ไปฟังคุณสาธิตได้ คุณสาธิตนี่เปิ้นบรรยายช่วงแรกเลยก่อครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนเจ๊าเลยอี้เนาะ
ใช่ครับ
เจ้า แล้วก็มีก๋านวางแผนก๋านใช้เงินวะ
การวางแผนการใช้เงิน การปลดหนี้ วิธีการปลดหนี้ต่างๆ นะครับ
อันนี้เฮาใค่ไปเนาะ ก๋านวางแผน
เนาะ ก๋านวางแผนก๋านใจ๊เงินนี่สำคัญเหมือนกั๋นเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าพอได้เงินเดือนมาเนี่ย ก๋านใจ๊เงินแต๊ๆ แล้วคร่าวๆ นี่คือต้อง
ใช้ทั้งเดือนนะ
ต้องใจ๊จาใด ต้องออมอย่างใด เปิ้นมีเทคนิคคร่าวๆ อย่างนี้เฮาทราบ
ง่ายๆ เลยนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเหลือแล้วค่อยเก็บใช่ไหมครับ
ครับ
เจ้า
สมการใหม่ก็คือมีเงินเดือนปุ๊บ เงินเดือนออกหักออมก่อนเลย เหลือค่อยใช้
อันแหมหม้อ เฮานี่คือ
หักก่อน
คือความสุขกับตั๋วเก่านักล้ำไปโจ๊ะโละมาเงินเดือนออกก็คือให้ความสุขกับตัวเอง
ใช่ครับ
ที่เหลือค่อยว่ากั๋น
ที่เหลือค่อยว่ากั๋น แต๊ๆ แล้วคือเงินเดือนมาปุ๊บ
หักก่อน ออมก่อน ออมก่อนเลยนะครับ
อ๋อ
ครับผม
ออมก่อนเสร็จแล้ว อ่ะ ส่วนตี้เหลือ
ที่เหลือก็ใช้
ออมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนที่มีอยู่ครับท่านรอง
ผมว่าแล้วแต่อายุ แล้วแต่การทำงานของเรานะครับ ถ้าเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยก็อาจจะออมน้อยหน่อย แต่ถ้าเราทำงานมาอายุเยอะขึ้นนะครับ ก็ออมมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ
ครับ
เพื่อเตรียมเงินเผื่อการเกษียณนะครับ
พอดูจากอายุ ดูจากฐานเงินเดือน พอตี้เหลือเสร็จแล้ว พอออมเสร็จตี้เหลือต้องบริหารส่วนอื่นแหมจะใดครับ
บริหารส่วนอื่นเราก็อาจจะแบ่งเป็นส่วนๆ นะครับ
ครับ
อันนี้เอาไว้เพื่อการศึกษา อาจจะเรียนต่อนะครับ เพื่อการท่องเที่ยว เพื่อการรักษาพยาบาลพ่อแม่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แบ่งเงินเป็นส่วนๆ ไว้ด้วยนะครับ
อ๋อ
ครับผม
อันนี้แบ่งชอบ แต่ชอบเอาเงินที่ออมเนี่ย <laughs> มาใช้ต่อ
อ๋อ อันนี้ก็เป๋นคร่าวๆ
ครับ ซึ่งอันนี้ ถ้าวันนั้น เซกชันแรกนะครับ
เซกชันแรก ครับ ถ้าซึ่งไปฟังวันพูกเนี่ย คุณสาธิตเปิ้นก็จะแนะนำเฮาเป๋นแบบสเต็ปแบบรายละเอียดเลย
ใช่ ใช่
นะครับ ก็สามารถเข้าไปฟังกั๋นได้ เสร็จจากคุณสาธิตแล้ว มีหัวข้อหยังแหมต่อก่อครับ
หลังจากอาแปะแล้วนะครับ ก็มาฟังอาตี๋บ้าง ก็เราของเราของแบงก์ชาติเนี่ยจะมีสายด่วน 1213 นะครับ เราจะรวบรวมเรื่องร้องเรียนที่ฮอตฮิตหกเรื่องมาให้ทุกท่านทราบแล้ววิธีการแก้ไขปัญหา
อ๋อ
วันนี้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราไปขอสินเชื่อแล้วพนักงาน สง. เนี่ย
ครับ
ขายประกันเรา เราจะทำยังไงได้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่าง เจ้า ตัวอย่างแรกนะครับ
อ๋อ
ครับ เคยไหมครับ เคยไปขอสินเชื่อแล้วก็พนักงานบังคับทำประกันไหมครับ
แม่นครับ คืออาจจะบ่ขอบังคับทำประกันในวันนั้น ตี้เฮาไปขอ โทรมาบ่ลูน
มาทีหลัง
แล้วเปิ้นมีเทคนิคอะหยังแบบ ทั้งๆ ตี้เฮาแบบฟังอย่างเดียวก๋ายเป๋นเออออ
เปิ้นจะอู้แบบเฮานี่ เฮาเออออไปโตย คล้อยตามอีแน่
จริงๆ แล้วเราปฏิเสธได้ มันเฮาบ่ผิดเนาะ
มีสองแบบนะครับ ถ้าเราไปซื้อรถยนต์ ซื้อบ้านเนี่ย
ครับ
เราต้องทำประกันอัคคีภัย เจ้า ประกันชั้นหนึ่งของปีแรกใช่ไหมครับ
ครับ
อันเนี้ยแม้แต่สองเรื่องเนี้ยเรามีสิทธิ์เลือกได้นะครับ สมมุติธนาคารบอกว่าราคา 19,000 นะครับ แต่เราไปหาข้างนอก
ครับ
ซึ่งออปชั่นเหมือนกันเนี่ย ราคา 13,000 เรามาบอกแบงก์ได้นะครับว่าเราหาราคา 13,000 ได้ สามารถใช้อันนั้นได้ โดยไม่ต้องไปซื้อของแบงก์นะครับ อันเนี้ยสิทธิ์ อย่างสิทธิ์ง่ายๆ เรื่องเนี้ย ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ
ครับ
ว่าเรามีสิทธิ์เลือกได้ว่าจะใช้ของแบงก์หรือจะใช้ของข้างนอกได้
เจ้า
นะครับ
เดี๋ยวก่อนเด้อ หัวข้อตี้บรรยายต่อจากอาแปะอาตี๋ก็คือท่านรองเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ ตี้จะเป๋นคนบรรยายต่อ
ใช่ครับ
เอาสายด่วนของแบงก์ชาติเนี่ยก็ครับ ตี้บอกตะกี้
1213 ครับ
1213 ก็จะเป๋นการรวบรวม
ข้อร้องเรียนต่างๆ
ข้อร้องเรียน
แล้ววิธีการแก้ไข
อ๋อ
ให้ทุกท่านทราบว่าสิทธิของทุกท่าน จริงๆ แล้วท่านมีสิทธิ์ที่จะเลือกหรือปฏิเสธก็ได้นะครับ
เจ้า ข้อร้องเรียนตี้พบนักที่สุดนี่เรื่องหยังเจ้า
นี่แหละครับ
เรื่องนี้เลยเนาะ
เรื่องการทำประกัน เวลาไปขอสินเชื่อเขาจะบังคับทำประกันนะครับ
เจ้า
ซึ่งถ้าเป็นประกันชีวิตนะครับ บอกว่าถ้าเสียชีวิตแล้วลูกหลานจะไม่ต้องใช้เงินอะไรเงี้ย อันนี้บังคับไม่ได้
ครับ
เนาะ ถ้าจะให้เราทำประกันตัวเนี้ย ท่านต้องลดดอกเบี้ยให้เราด้วย
ครับ
เพราะว่าความเสี่ยงของท่านลดลงใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้คนใช้บริการทางการเงินอาจจะยังไม่รู้นะครับ เราก็เลยมาบรรยายให้ฟัง ยังมีอีก 5 เรื่องที่รออยู่นะครับอันนี้แค่เรื่องแรกครับ
เจ้า
โอ้ ห้าเรื่องตวยกั๋น เดี๋ยวก่อนเน่อ สายด่วน 1213 เนี่ยเอี้ยครับ อย่างหมู่เฮาอยู่เจียงใหม่ ลำปาง ละปูนเนี่ยเอี้ยครับ ครับ เวลาโทรไปเนี่ย ไปลงตี้ไหนครับ ลงตี้ภาคเหนือหรือว่าลงตี้สำนักงานใหญ่
อย่างนี้ครับ ถ้าพนักงานของภาคเหนือว่าง จะเข้าภาคเหนือก่อนนะครับ ถ้าโทรมาจากในภาคเหนือนะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าไม่ว่างก็อาจจะไปภาคอื่นครับ เพราะเรามีเจ้าหน้าที่สามท่านเท่านั้นครับ
อ๋อ
ก็จะลิงก์หากั๋นนี่มันก็
ภาคเหนือมีสามท่านครับ
ครับ ครับ อ๋อ ก็จะเป๋นก๋านรวบรวมข้อร้องเรียน
ครับ
อันดับหนึ่งก็ตี้ว่าตะกี้ พอจะบอกได้ก่อว่าอันดับถัดไปเป๋นอะหยังครับ
อย่างเช่น คร่าวๆ อย่างเช่นนะครับ คร่าวๆ โดนทวงถามหนี้นะครับ
เจ้า
โดน มีการ โทษนะฮะ มีเรื่องเกี่ยวกับ
มิจฉาชีพอย่างอี้ก่อ แก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างอี้มีก่อครับ ต้านรองครับ
มิจฉาชีพนี่ยังไม่มีครับ มีเรื่องเกี่ยวกับโดน สมมุติเราไปรีไฟแนนซ์นะครับ แต่ใช้เวลานานเกินเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ เวลาไปรีไฟแนนซ์บางทีแบงก์ยื้อนะครับ
ครับ
เกิน 30 วันที่กำหนดอะไรเงี้ยครับ เราจะมีวิธีการบอกทุกท่านว่าวิธีการที่จะร้องเรียนหรือแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ยังไงบ้างนะครับ
อ๋อ แบงก์ตี้เปิ้นยื้อไว้นี่เปิ้นเพราะอะหยังครับต้านรอง
ถ้าท่านเป็นลูกหนี้ที่ดีครับ เขาไม่อยากเสียลูกหนี้ออกไปครับ
อ๋อ กา
ใช่ครับ
อ๋อ เปิ้นใจ๊เทคนิคจะอี้กับเฮาเหรอ
ยื้อเวลา ยื้อเวลา คนอนุมัติก็อนุมัติแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เราก็ไม่สามารถไถ่ถอนไปได้สักทีอะไรเงี้ยครับ เขาก็ยื้อเวลา
ครับ
ครับ
แต่แล้วก๋านรีไฟแนนซ์นี่คือเบ็ดเสร็จนี่ประมาณกี่วันครับต้านรองครับ
จริงๆ SLA ของเราก็คือที่เรากำหนดไว้ประมาณ 30 วันทำการ ไม่เกินนั้นนะครับ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะเกินครับ
อ๋อ ครับ คุณผู้ชมก็อันตั๊กตายฝากคำถามมาได้เนอะนะครับในเพจ
ครับผมครับ
NBT North ของเฮานี่นะครับ สำหรับใผตี้ผ่ออยู่นะครับ ก็ส่งคำถามมาได้เพิ่ม อย่างบางเตื้อเฮาก็แบบ โอ้โห เหมือนกั๋นเนาะ เรื่องอย่างอี้
แต่แล้วก็คือก๋านลงทุนอี้ละเจ้า บางทีแบบ คือโดนโทรมาจวนลงทุนเนี่ยค่ะ เฮาจะมีวิธีก๋านแก้ไขได้พ่องเจ้า
คือต้องแบ่งสองเรื่องนะครับ ถ้าเป็นเรื่องลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องตลาดหลักทรัพย์ ถ้าเรื่องการเงินก็เป็นของแบงก์ชาตินะครับ ในการรับเรื่องร้องเรียน แต่ว่าช่วงนี้การลงทุนมีหลอกลวงเยอะนะครับ
ครับ
ในเฟซบุ๊กนะครับ คุณเอกคุณออมก็คงเจอนะฮะ ลงทุนในอมตะบ้าง ลงทุนในกองทุนทองบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แต่มันเป็นมิจฉาชีพปลอมเพจขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกท่านต้องระวังในการลงทุนด้วยนะครับ
เจ้า
แต่แล้วคือถ้าอยากลงทุนจริงๆ เนี่ย ต้องลงทุนช่องทางไหนตี้บ่ถูกหลอกครับ ต้านรอง พอมีคำแนะนำก่อครับ
จริงๆ แล้วถ้าอยากลงทุนก็อาจจะไปลงทุนในหุ้นตลาดหลักทรัพย์นะครับ
จะอันดีกว่า
ใช่ ใช่ครับ หรือถ้าไปหุ้นกู้ก็หุ้นกู้เขาก็มี สถานที่ที่ไปซื้อขายแลกเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามีคนมาชักชวนจาก Facebook จากโซเชียลต่างๆ ว่าผลตอบแทนสูงการันตีผลตอบแทนเนี่ยอันตรายละ
ครับ
เพราะสิ่งเหล่านี้มันการันตีไม่ได้อยู่แล้วผลตอบแทน
ครับ
นะครับ มันขึ้นอยู่กับความเสี่ยงในการบริหารงานในภาวะเศรษฐกิจต่างๆ มันการันตีไม่ได้นะครับ ผลตอบแทนสูงๆเนี่ยระวังไว้ก่อนเลย
ครับครับ
นะครับ
ผลตอบแทนสูงแล้วก็ส่วนใหญ่เพจอัน Facebook ตี้มาจวนเฮาอะ คือคนหน้าตาดี
แม่น
กินดีอยู่ดี
ใช่
แล้วก็ไปก๊อปปี้ฮูปเปิ้นมา แล้วก็สร้างมันก็
ครับผม
ถ้าใผมาแอดเฮาอย่างอั้นคือ
ระมัดระวัง
ระมัดระวัง ตั้งข้อสันนิษฐานไว้เลยว่าปลอมแน่ๆ
แม่น แล้วบางทีคือบางทีมีผู้ร่วมเปื้อนเฮาตวย แล้วเฮาไปถามเปื้อนก็บ่จื้อฮู้เรื่อง
แม่น นะครับ อันนี้ต้องเป็นวิธี
อยากจะเรียนไว้ว่าถ้าจะลงทุนอะไรเนี่ยศึกษาให้แน่ใจก่อน
เจ้า
นะครับ ว่ากิจการนั้นทำกิจการอะไร ผลตอบแทนเขามาจากอะไรบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆ ก็มาบอกผลตอบแทนร้อยละ 20 30 ต่อเดือน โดยไม่ทราบว่าเขาทำอะไรความเสี่ยงเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
จะลงทุนอะไรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ
เจ้า
สตางค์นะเนาะ มันสำคัญแต๊เลยคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นคลิปตี้เฮาได้แนะนำประชาสัมพันธ์นะครับ อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพปลอมไลน์หลอกลงทุนอี้เนาะ
ครับผม
เจ้าอยากหื้อท่านรองย้ำวันเวลาสถานที่จัดงานแหมสักรอบนึ่งเจ้า
ครับ
พรุ่งนี้นะครับ ครับ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าให้เปิดให้ลงทะเบียนนะครับ
ครับ
สามารถไปที่แบงก์ชาติได้เลยนะครับ ครับผม
เข้าไปตี้แบงก์ชาติได้เลยนะครับก็ตั้งแต่
ได้ครับ
8 งานถึงประมาณกี่โมงครับท่านรองครับ
ก็เสร็จประมาณเที่ยงครึ่ง แล้วก็มีรับประทานอาหารร่วมกันด้วยนะครับผม
นี่ก็สามารถสแกน QR
code นี่เลย
เข้าร่วมงานได้เลยนะเจ้า
กระซิบนิดนึงว่าตอนนี้เกือบเต็มแล้วนะครับ
อ๋อ ครับ แล้วตังออนไลน์อย่างอี้แบบบ่มีเนาะท่านรอง
ไม่มีครับ
ต้องไปฟัง
ครับ
ตี้แบงก์ชาติ
เราอยากเจอตัวกันเป็นๆ นะครับครับผม
ครับ เพราะอย่างน้อยจะได้แลกเปลี่ยน จะได้อู้ จะได้จ๋ากั๋นเนาะ นะครับ ก็ฟังเอามือถือสแกนเลยนะคุณผู้ชมเนอะ เพราะว่างานมีวันพูกแล้ว เกิ่งวันบ่ดายคุณผู้ชมตั้งแต่
ครับ
8 โมงเกิ่งเป๋นต้นไป ตี้ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคเหนือ อย่างภูมิภาคอี้ ก็จะมีสำนักงานตะวันออกเฉียงเหนือ สำนักงานภาคใต้ เต้าอั้นนั่นแม่นก่อครับ
ใช่ครับ ภาคใต้เราจะจัดวันที่ 3 ตุลาเป็นที่สุดท้ายนะครับ อ๋อ ของเราจัดวันที่ 2 ครับผม
ครับ ถ้าจะใดปี้น้องตี้อยู่ภาคใต้เนาะ เจ้า ภาคใต้นี่ตี้ไหนครับ
ที่แบงก์ชาติเหมือนกันครับ
ของจังหวัด
สงขลา
สงขลา แม่นก่อ
ครับผม
อีสานอยู่ขอนแก่น เจียงใหม่ ภาคเหนืออยู่บ้านเฮา เจียงใหม่เนาะ แล้วก็ภาคใต้อยู่สงขลา
ครับผม
ครับ มีหยังเป๋นห่วงปี้น้องประชาชนแหมก่อครับ ช่วงนี้คือมิจฉาชีพมันนักขนาดเลยครับ
เมื่อกี้ก็เตือนภัยตั้งแต่ออนไลน์เรื่องแรกนะครับ เรื่องมิจฉาชีพก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ นอกจากเงินเราจะใช้หนี้แล้วอาจจะต้องเสียกับมิจฉาชีพด้วย
ครับ
ระมัดระวังมีสตินิดนึงในการก่อนที่จะคลิกหรือก่อนที่จะกดลิงก์อะไรนะครับ
ครับ
ครับผม
เพราะบ่าเดี่ยวนี้
หรือถ้าสงสัยเนี่ย โทร 1213 ครับผม
1213
ครับผม
โทรมาเลยเนาะ
อันนี้เป๋นเบอร์คอลเซ็นเตอร์ของแบงก์ชาติเลยอย่างเอี้ยนะครับก็สามารถโทรปรึกษา
ใช่ครับ ใช่ครับ
โทรหารือได้อย่างอี้เหมือนกั๋น
ใช่ครับ
เจ้าตางแบงก์ชาติ
ครับ
คืออย่างตี้เฮาเกยฮู้ว่ามันชอบมีลิงก์มาปลอมๆ คือแบงก์ชาติบ่มีส่งข้อความมาเนาะเจ้า
ครับ แม้แต่แบงก์ชาติแล้วก็ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่ง เราออกกฎระเบียบแล้วครับว่าห้ามส่งลิงก์ ห้ามแนบลิงก์ไปกับ SMS หรืออีเมลต่างๆ แล้วนะครับ
เจ้า
ครับผม
ต๋อนนี้คือทุกธนาคาร
ทุกธนาคารเลย
ครับ แบงก์ชาติได้มีข้อกำหนดไว้แล้วว่าห้ามส่งลิงก์หื้อลูกก๊า
กำชับแล้ว ใช่ครับ อี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเห็นลิงก์มากับ SMS ที่อ้างตัวว่าเป็นแบงก์เนี่ย มิจฉาชีพแน่นอนครับ
ครับ คือแต่ก่อนเนี่ยยังบ่มีอย่างอี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือใส่จื้อธนาคารมาเลยเนาะ ท่านรองเนาะ มีจื้อธนาคารสีนั่นสีนี่มาแจ้งเฮา
ครับผม
ยืนยันตัวตนหรือให้วงเงินที่สูง
แม่น แล้วก็
กู้อย่างอั้นอย่างอี้
คลิกตรงนี้
ครับ ก็บ่ควรจะหลงเจื้อเนาะ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้ต้องระมัดระวัง
ย้ำคุณผู้ชมแต๊ๆ เจ้า
1213 ตี้มีก๋านร้องเรียน ก็คงจะมาแบบหลายอันปะ หลายเรื่องหลายราวเหมือนกั๋นนะครับ
หลากหลายเรื่องครับ ตอนนี้ก็จะมีทั้งเรื่องแก้ไขปัญหาหนี้เนาะ
ครับ
โทรมาขอคำปรึกษาเยอะที่สุดนะครับ รองลงมาก็เป็นเรื่องอื่นๆ แล้วก็เรื่องมิจฉาชีพนี่แหละครับ
ครับ ครับ
ที่มันโทรมาเรื่องอันนี้จริงไหม ไม่จริง เราโอนไปเงินไปแล้วทำยังไงได้บ้างนะครับ เราให้คำปรึกษาได้หมดนะครับผม
ครับ โอนเงิน มีคนโอนเงิน มีแหมเรื่องนึ่งตี้เปิ้นเตือนกั๋นตี้ว่ามีคนโอนเงินผิดเข้าบัญชีเรา อย่าโอนกลับ
ครับผม
อันนี้แม่นก่อท่านรอง ควรจะต้องจะอี้แม่นก่อ
ครับ รอธนาคารติดต่อมาก่อนว่ามีคนที่เสียหายไปติดต่อธนาคารละแล้วธนาคารติดต่อเรามา
ครับ
แล้วเขาจะหักบัญชีคืนเงินผู้เสียหายเองนะครับ
อัตโนมัติ
ต้องรอเจ้าหน้าที่ของธนาคารโทรมาหาเราเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
บ่ดีหื้อ บ่ดี
โอนไปเอง
โอนไปเองว่าเจ้าของ
รอได้ รอก่อน รอก่อนครับ
อ๋อ
เพราะบางทีก็เจอเหตุก๋ารณ์อี้เหมือนกั๋นเจ้า ก็คือแบบ เนาะ เฮาจะเยียะใดดี เฮาจะโอนคืนหื้อเลยก่อน หรือจะใดดี
แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเราแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ครับ
เจ้า
ไปที่สถานีตำรวจก่อนก็ได้ครับ ว่ามีเงินโอนมาวันเนี้ยผิดบัญชีนะ แต่เราแสดงความเจตจำนงแล้วว่ามันผิดบัญชีนะครับ
เจ้า
ครับ ครับ
แล้วก็รอธนาคารติดต่อมานะครับ
มิจฉาชีพเปิ้นเยียะหยังถึงโอนสตางค์มาผิดครับ เขาตั้งใจ๋หยังครับท่านรองครับ
มีหลายรูปแบบนะครับ
ครับ
อาจจะเอาเงินที่หลอกลวงคนอื่น โอนเข้าบัญชีเราไงฮะ
อ๋อ
แล้วเราก็ไปโอนให้มิจฉาชีพ
ครับ
แต่คนที่เสียหายก็มาทวงที่เรา
เนาะ เพราะว่าเป๋นจื้อบัญชีเฮา
ใช่ครับ ใช่
อ๋อ แม่นเลาะ
แบบ ถ้ามีเรื่องมาคือเฮาอะเสียหาย เฮาก็จะโดน
เฮาก็จะเสียหายไปตวย ถ้าเปิ้นฟ้องเปิ้นหยังกั๋นขึ้นมาเอี้ยเนาะ
ถูกครับ
โอเค คุณผู้ชม อันนี้เป๋นเรื่องใหม่ตี้ต้องมาย้ำมาเตือนกั๋นเนาะ คุณผู้ชมเนาะ ครับ มีคำถามจากตางบ้านมาตวยนะครับ คุณผู้ชมครับ ในงานมีมาตรการจ้วยเหลือข้าราชการบำนาญจาใดพ่องครับ ท่านรองครับ มีก่อครับ
ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการบำนาญหรือข้าราชการอะไรต่างๆ เนี่ย มีมาตรการของแบงก์ชาตินะครับ ครับ ออกไปให้ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งเนี่ย เจรจาปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านติดขัดปัญหาอะไร ลองโทรมาที่ 1213 นะครับ ครับ เราจะให้คำปรึกษากับท่านได้นะครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับ ก็เปิ้นมีมาตรการอะหยังอยู่แล้ว บ่ว่าจะเป๋นข้าราชการบำนาญหรือปี้น้องประชาชนทั่วไป จะได้จ๋ำเบอร์ของเฮาไว้ดีกว่า
ครับ
1213
เจ้า ย้ำเลย
เลขสี่หลักจ๋ำได้ง่ายๆ
ครับผม
ครับสุดท้ายหื้อท่านรองครับ
เจ้า
ได้เจิญจวนปี้น้องประชาชนฮ่วมงานกั๋นนี้แหมเตื้อนึ่งครับ
ครับ สำหรับท่านที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ พรุ่งนี้เราก็พบกันนะครับ ท่านที่ยังไม่ลงทะเบียนก็ลงทะเบียนทาง QR code ที่จะใส่ไว้ใต้ลิงก์นี้นะครับ ครับ ครับผม พรุ่งนี้พบกันครับผม
8 โมงเกิ่งเป๋นต้นไปเนาะ ตี้ธนาคารแห่งประเทศไทย
เจ้า
สำนักงานภาคเหนือจังหวัดเจียงใหม่ สำหรับงานรู้ทันปากท้องกับตลาดหลักทรัพย์ออนทัวร์ตี้จังหวัดเจียงใหม่ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ ท่านรองชนินทร์ เพชรไทย รองผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคเหนือ ยินดีเจ้าหน้าครับท่านรองครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวย่างกั๋นกำเดียวก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ามาส่งท้ายรายการกั๋นต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ